สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มายืนอยู่ในครัวครัวน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ถึงจะเล็กแต่ก็สุขใจเนาะค่ะเมื่อมาอยู่ใกล้กันบุ้ยหวานไปนะคะพี่น้องเอ้าอันวิไลก็มาถึงเยอรมันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะจนมาถึงเยอรมันก็มาถึงตั้งแต่เสาร์ของวันที่สิบเก้าค่ะพี่น้องวิไลบินมาวันที่สิบแปดเนาะวิไลก็มาถึงในวันที่สิบเก้าพี่น้องค่ะอุปสรรคเนาะค่ะวิไลออกจากเอ่อขอนแก่น อุปสรรคออกจากขอนแก่นคือต้นหูต้นต้นคลิปละค่ะ อยู่ขอนแก่นวิไลอ่ะมีกระเป๋าเนาะพี่พี่น้องคะมันเป็นกระเป๋าเป้อุปสรรคในการเดินทางก็คือว่า ขอเว้าไปนำเมามอยไปนำเนาะพี่น้องคะอันอุปสรรคในการเดินทางก็คือ วิไลออกจากขอนแก่นเนาะค่ะวิไลนั่งมานั่งเครื่องสายการบินอ่าเวียดเจ็ตพี่น้องคะกินข้าวกับอันป่นปลาทูป่นปลาทูน่าใส่พริกผงบาดนี้มันเหลือสิใส่ตู้ไว้ <laughs> ออกมาจากมาสนามบินมามาถึงสนามบิน <coughs> ขอโทษค่ะบาดนี้ กระเป๋าวิไลนั่นวิไลมาแปดกิโลพี่น้องค่ะ คือจากอ่าสายการบินอ่าลุฟทานซาจากกรุงเทพมามิวนิกวิไลนั่งสายการบินลุฟทานซาเนาะพ่อใหญ่ว่าได้แปดกิโลบาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่าโอเคกะกระเป๋านั่นก็แปดกิโลพี่น้องค่ะบาดนี้กับมันก็มันก็บ่มีหยังเนาะมันก็มีเสื้อผ้าเนาะมีเสื้อผ้าก็เป็นชุดที่วิไลอ่าเตรียมว่าสิไปงานแต่งหลานสาวพ่อใหญ่แล้วก็เป็นผ้าซิ่นผ้าซิ่นก็เป็นผ้าซิ่นด้ายผ้าซิ่นผ้าดิบแล้วแต่ว่ามันเป็นตีนซิ่นมันเป็นลายไทยเนาะสามตรงถามถามว่ามันหนักบ่มันก็หนักอยู่พี่น้องคะตรงซิ่นมันก็มันก็หนามันก็หนักอยู่แต่ถามว่าแค่เกินมาแค่อ่าสองกิโลตอนสายการบินอ่าสายการบินเวียดเจ็ตตอนอยู่ขอนแก่นบาดนี้มันบ่ให้ข้อยเช็คอินกระเป๋าพี่น้องค่ะอยู่อยู่ขอนแก่นข้อยสูนข้อยสูนจนข้อยบ่รู้จักคำสิว่าพี่น้องข้อยสูนข้อยก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้น้อว่าซั่นว่า อัน ข่อยก็เลย พี่น้องคะ ข่อยใส่ขึ้นในรูปที่พี่น้องเห็นล่ะข่อยใส่กางเกงกางเกงสองตัวกางเกงสีดำสองตัวกางเกงสีขาวตัวหนึ่งผ้าซิ่นสามตรงชุดเดรสสีฟ้าอีกตรงหนึ่งอีกชุดหนึ่งแล้วก็ชุดที่สิใส่ไปงานแต่งอีกชุดหนึ่งพี่น้อง บาดนี้ ข้อยก็ใส่ ใส่จั่งซั้นล่ะย่างชงวบชงวบชงวบอันอยู่สนามบินนั่น ขอนแก่นนั่นล่ะ ที่แรกข่อยก็ปกติข่อยบ่เป็นคนที่สะพายกระเป๋าถือเนาะเพิ่นว่าอ่ามันเห็นอันเขาเห็นกระเป๋าจั่งซี้กระเป๋าเป้ไหมค่ะ กระเป๋าเป้ข่อยก็บ่ได้มีหยังพี่น้องค่ะ กระเป๋าเป้ปกติข่อยเป็นคนถือกระเป๋าเป้อยู่แล้วแม่นไปตลาดตะลี่อยู่บ้านเฮาข่อยก็ขี่มอไซค์แล้วข่อยก็คือทุกคลิปที่พี่น้องเห็นข่อยแล้วข่อยก็สิพายเป้อันนี้แม่นมีแต่กระเป๋าเงินใบเดียวข่อยก็สิพายเป้เป็นคนติดแบบว่าหาเที่ยซื้อของซื้อหยังเป็นคนติดที่แบบว่าติดสะพายกระเป๋าเป้เพราะวิไลบ่เคยถือกระเป๋าถือแบบแม่หญิงจักเที่ยนะพี่น้องค่ะก็สิเป็นจั่งซี้แบบง่ายๆสบายๆสะพายมันก็เบาๆมันก็มันก็บ่มีหยังพี่น้องค่ะบัดนี้ในกระเป๋าวิไลก็มี อ่า ก็มีกระเป๋าเอกสารเนาะเป็นเอกสารเป็นพาสปอร์ตเป็นเอกสารแล้วก็มีอ่า เอ่อกระเป๋าเงินพี่น้องคะในนี้เนาะแล้วก็มีกระเป๋าเงินแล้วก็พวกหวีแล้วก็เอ่อแว่นตาจั่งซี้ล่ะในในเป้นี่แล้วก็โทรศัพท์สองเครื่อง อ่าแล้วก็โทรศัพท์เครื่องเก่าเครื่องหนึ่งเป็นโทรศัพท์ที่มันเป็นเครื่องเก่าของพ่อใหญ่มันพังแล้วก็เลยเอามันก็บ่บ่พังดอกแต่ว่าเอากลับมาคืนพ่อใหญ่เพราะว่ามันมีข้อมูลของเราอยู่ในหั้นบ่อยากเอาเอาไว้บ้านบ่ได้ เพราะมันบ่ได้ใช้ถ้าที่มันเป็นของเก่าแต่ว่าข้อมูลมันยังมีอยู่ข้างในเนาะก็เลยเอาขึ้นเอาคืนมาให้พ่อใหญ่บัตรโทรศัพท์ของเจ้าของเครื่องอันเก่าๆเอาไว้ใส่เบอร์ไทยแล้วก็โทรศัพท์สำหรับนี่แหละถ่าย YouTube อยู่นี่ล่ะแล้วก็แท็บเล็ตอันนึงมันก็หนักตัวพี่น้องแล้วก็ขาอัน ขาอันกล้องที่ข่อยถือน่ะเนาะบัดนี้อันที่ข่อยตั้งกล้องอยู่ตอนนี้ล่ะค่ะมันก็หนักตัวอันนี้มันเป็นกระเป๋าเฮาเป็นสะพายเพราะเขาบ่เขาบ่สั่งอยู่แล้วแม่นขึ้นมาเครื่องมันต่างประเทศเขาก็บ่สั่งเขาบ่เอาสั่งอยู่ขอนแก่นเอาของข่อยสั่งหมดมันก็หนักตัวพี่น้องค่ะแท็บเล็ตโทรศัพท์กระเป๋าหยังมันก็มันก็ไปบวกกันมันก็หนักตัวบัดนี้มันก็หนักมันก็เป็นสิบกว่าสิบสองกิโลเอ้า อันจั่งใดจั่งเอาของข่อยไปอันสั่งรวมกันหมดบ่บ่ได้บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ข่อยก็เอาเสื้อผ้าใส่ใส่แม่นเป็นอีบ้าอีเพิงเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะย่างอยู่สนามบินขอนแก่นขึ้นเครื่องก็ขึ้นจั่งซั้นล่ะ บัดนี้พอจะออกเกตประตูมาข่อยร้อน <laughs> ไวทองข่อยขึ้นพี่น้องค่ะไวทองข่อยขึ้นข่อยร้อนข่อยเลยถามพนักงานที่เขายืนอยู่นำข้างที่เฮาสิไปขึ้นเครื่องเฮาออกจากเกตแล้วเด้ออกจากเกตออกจากประตูที่ไปขึ้นเครื่องแล้วเอื้อยถอดได้บ่ล่ะเอื้อยบ่ถ้าเอื้อยสิไปนั่งจั่งซี้เอื้อยคือสินั่งบ่ได้ดอกเทิงเครื่องก็สิบ่เย็นเอื้อยไวร้อนเอื้อยสิขึ้นเอื้อยย้านเป็นลมเทิงเครื่องก็เลยว่าจั่งซี้อันถอดโลดเอื้อยว่าซั้น <laughs> บาดนี้พอมาฮอด สุวรรณภูมิพี่น้องคะจากขอนแก่นกับผ่านไปเปาะหนึ่งมาฮอดสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิบ่แม่นสุวรรณภูมิมาฮอดสุวรรณภูมิก็หิวข้าว หิวข้าวบัดนี้ดีที่ว่าแต่กี้มันเซเว่นมันอยู่ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องคะบัดนี้ตรงที่อ่า ขาบินออกเนาะอ่าอ่าขาออกขาออกบินออกต่างประเทศนั่นหม้องหม้องที่เฮาเช็คอินน่ะเนาะพี่น้องทางด้านหลังอันที่ย่างหม้องสิไปหม้องขึ้นไปทางเทิง อ่าหม้องที่สิขึ้นไปผ่านขึ้นไปเทิงตมน่ะมันมีตรงนั้นมันมีด้านหม้องหม้องชั้นที่เฮาเช็คอินที่บินไปต่างประเทศล่ะพี่น้องคะเดี๋ยวนี้มันมีเซเว่นมาเพิ่มขึ้นเนาะก็เลยนั่งกินอยู่หันซื้อ ซื้ออิหยังก็เอ่อโบโลน่าเนี่ยนั่งกินซื้อโบโลน่าสามถุงนั่งกินเทียเดียวเลยหมดสามถุงหิวข้าวหลายสิลงไปกินข้างล่างก็บ่อยากลงไปเพราะว่าอ่าอยากเช็คอินก่อนหมู่ถ้าเพิ่นเปิดไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งรูปไปเบิ่งอ่า ตารางบินแล้วโอเคเขายังบ่ทันเปิดเช็คอินก็เลยไปนั่งนั่งซื้อแล้วก็นั่งกินอยู่เลาะเลาะหม้อง ช่องเกตตัวจีนั่นล่ะว่าเขาเปิดปุ๊บสิไปเลยพี่น้อง พอแต่นั่งกินแล้วแล้วพอดีคุยกับพี่น้องแล้วแล้วต้องคลิปก่อนเนาะ ออกยางออกมาเขาเปิดพอดีเขาเปิดให้เช็คอินพอดีก็เลยไปเช็คอิน กัจัดแต่งกระเป๋าเรียบร้อยแยกสัมภาระเนาะแยกสัมภาระที่นั่นออกแล้วก็พับดีๆเอาเสื้อผ้าพับดีๆแล้วก็แยกสัมภาระเอามาใส่กระเป๋าเป้เพราะคิดว่าต่างประเทศออกต่างประเทศเขาบ่สั่งอยู่แล้วแต่เฮาเป้อยู่ข้างหลังเพราะเคยเคยเห็นจังซั่นเนาะพี่น้องบัดนี้ เป็นความโชคดีของวิไลมีความโชคร้ายแต่ก็ยังมีความโชคดีพี่น้องคะวิไลโชคดีพอมาถึงปุ๊บ อ่าเขาเรียกพอมาถึงปุ๊บ <laughs> พอไปถึงหม้องเช็คอินปุ๊บอ่าวิไลก็เลยว่า เอาอันอันนั้นยื่นให้เขาเลยเอาพาสปอร์ตเอาเอกสารยื่นให้เขาเขากับเบิ่งเขาก็เลยว่าเขาเลยเหลียวเบิ่งกระเป๋าวิไลสะพายทั้งเปสะพายกระเป๋าเป้แล้วก็หิ้วกระเป๋าเนาะเขาก็เลยว่าอ่า ไม่โหลดกระเป๋าเหรอครับว่าซั่นว่าโอ้พี่ไม่ได้ซื้อตั๋วแบบอ่าโหลดกระเป๋าพี่ไม่ได้ซื้อตั๋วบวกกระเป๋าโหลดนะคะพี่ต้องหิ้วขึ้นเครื่อง ก็เลยว่า หนักไหมครับก็ไม่หนักค่ะพี่หิ้วได้ก็ประมาณ หกเจ็ด กิโลนี่แหละเขาเลยว่า ก็เลยว่าพี่สนใจจะโหลดไหมครับเดี๋ยวผมโหลดให้ฟรีอุ้ยอีหยองใจชื้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> จังสิบ่ได้สะพายยางเนาะในสนามบินสุวรรณภูมิมันก็บ่แม่นแคบๆเนาะพี่น้องบาดนี้ โหลดให้ฟรีพี่ไม่ได้เสียตังค์ใช่ไหมคะไม่ค่ะอ่าเดี๋ยวผมโหลดให้ฟรีครับว่าซั่นก็เลยเว้าให้เขาฟังว่าอยู่ขอนแก่นเป็นจังไดเลยเอารูปให้เขาเบิ่งเขาเลยหัวขวนเขาเลยว่าไม่เป็นไรครับโหลดให้ฟรีครับเพราะกระเป๋าพี่ไม่ได้ใหญ่ว่าซั่นว่า ถ้าจะหิ้วขึ้นเครื่องก็เอาแต่เป้สะพายก็พอมีอะไรหนักๆที่จะใส่มาในนี้เอาออกมาใส่ได้เลยนะครับวิไลก็เลยขนของบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับขากล้องแน่อีหยังแน่ก็เข้าไปในกระเป๋าหน่อยเนาะในเป้ในเป้ก็เบาๆลงบ่มีหยังแล้วบัดนี้ดีหลายว่าเขาโหลดให้ฟรีพี่น้องค่ะยังว่าข่อยว่าโอ้ข่อยศูนย์ให้สายการบินเวียดเจ็ตข่อยว่ากูสิบ่นั่งเมมันอีกดอกว่าซั่น <laughs> ศูนย์ศูนย์คักอันว่าสิเมามอยไปเฮ็ดเวียกไปนำก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดเวียกพี่น้องค่ะเตรียมตัว เตรียมตัวไปอ่า เที่ยวฮัมเบิร์กค่ะพี่น้องมาเตรียมตัวไปอ่าเดินทางไปเดินทางค่ะนี่ก็ซื้ออันนี้มา พวกเอ่อหัวละบีซื้อบักแตง ซื้อบักนาวนะคะซิโทนี่บักนาวนะคะพี่น้องคะเตรียมพวกของกินของหยังสุกอย่างพวกอ่าเป็นปลาดงปลาแดกเป็นอ่าเป็นซอสเป็นหยังของเก่านะคะตั้งแต่สิบเอ็ดเดือนที่แล้วพี่น้องคะสิบเอ็ดเดือนวิไลบ่ได้มาเนาะ ของที่มันเหลือเขาบ่เอาถิ่มเพราะไงว่าซื้อใหม่บ่บ่มันยังกินได้มันบ่ตายดอกเขาว่าจั่งซี้ <laughs> ก็เขาเฮ็ดกินแล้วมันบ่เป็นหยังดอกอ่า คืออ่าบักน้ำปลาน้ำปลาที่มัน มันยังมันดำกะซามันแต่มันกินได้เนาะพี่น้องขาซอสแล้วก็ซอสก็กินได้แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกของส่งของใส่ปลาดงปลาแดกมันนอนโกนเป็นหยังเฮาก็เขย่าเขย่าคือกินได้เวลาบ่ไปซื้อใหม่พ่อใหญ่ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังเราก็เตรียมเก็บของสิไปเที่ยวอ่าฮัมเบิร์ก พี่น้องขามาฮอดดีใจอ่าพ่อใหญ่ดีใจหลายและอีกอย่างหนึ่งวิไลก็ดีใจหลายก็ขอบคุณหลายๆสำหรับสายการบินลูฟทานซ่าเนาะพี่น้องค่ะสำหรับคนไทยที่อ่าอยู่สายการบินลูฟทานซ่าสำหรับตรงที่เช็คอินเนาะเพิ่นเฮ็ดให้วิไลประทับใจค่ะพอวิไลเจอกับอ่าขอนแก่นนี่เจอจนวิไลสามเที่ยวนะพี่น้องอยู่ขอนแก่นนะสามเที่ยวที่คุ้มใส่เสื้อผ้าคุ้มใส่หยังแล้วก็สั่งอยู่หั่นล่ะ คือคือมันคือมันเกิดอารมณ์เสียความรู้สึกนะพี่น้องคะกระเป๋าก็บ่ได้ใหญ่มากมายภาษาแค่ เจ็ดแปด กิโลแล้วอีกอย่างหนึ่งกระเป๋าสะพายนี่เขาบ่มาสั่งอยู่แล้วกระเป๋าสะพายเฮาเขาบ่มาสั่งอยู่แล้วอยู่ไสเขาก็บ่สั่งแต่เวียดเจ็ตมันสั่งแหมพี่น้องค่ะมาสั่งกิโลบวกกับเครื่องโทรศัพท์เฮาบัดนี้วิไลก็เอาอ่ะ ก็เอาออกเอาออกแล้วมาใส่กระเป๋าอ่ะน้อย ก็มันน้อยมันก็บ่ได้สั่งมันก็เลยลดลดออกไปได้นี่ล่ะพี่น้องคะเคล็ดเคล็ดอีหลีถ้าถ้าสายการบินใดบ่ประทับใจเฮาก็บ่อยากนั่งเนาะพี่น้องเนาะ อัน พี่เพิ่นเป็นคนบ้านเดียวกับอ่าวิไลล่ะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่สนามบินเนาะเพิ่นเป็นแม่บ้านอยู่สนามบินเพิ่นว่า ซุมื้อซุมื้อคนมีปัญหากับสายการบินเวียดเจ็ตพี่น้องคะซุมื้อเลยคนมีกับสายการบินนี่เพิ่นว่ามีปัญหาซุมื้อคือแบบว่าเขาบ่อลุ่มอล่วยนะพี่น้องคะข่อยนี่แหมพี่น้องเห็นในรูปนะพี่น้องเห็นตัวจริงข่อยสิเป็นตาอยากหัวคักทั้งสินทั้งสุดทั้งหยังอีลุมอีลุมอีลุมคือผีบ้านี่ว่าซั่นจนมาที่แรกก็อยากอายคนได้ใส่ยางออกจากห้องน้ำไปเอาไปเอามามันเปลี่ยนหลายเทื่อหลายเนาะมันใส่สองชั้นสามชั้นใส่ดุหลายให้มันลดกิโลจนบ่อยากอายคนพี่น้องค่ะจนซื่อๆเฉยๆ เอาสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ในครัวพี่น้องค่ะขอเมียนเฮียนเมียนซ่านก่อนกินข้าวมาแต่แล้วก็สิล้างครกเก็บของเก็บหยังแล้วก็สิเก็บของลงกระตาให้พ่อใหญ่เอาไปในใส่ตู้เย็นขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนเราวิไลจะพาเที่ยวนะคะจะพาไปเที่ยวฮัมเบิร์กน้ำกันนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายที่เป็นกำลังใจให้วิไลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องปองปายมีแต่ความสุขนะคะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ไปเที่ยวฮัมเบิร์กน้ำกันนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะเตรียมเส้นหมี่เตรียมเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เตรียมเส้นโอ้ยบ่แม่นเว้าผิดเตรียมเส้นขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะเส้นขนมจีนไปซื้อมาเนาะตะกี้ตะกี้แค่หนึ่งออยโลกว่าพี่น้องเดี๋ยวนี้สองออยสองออยยี่สิบแพงค่ะพี่น้องค่ะแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนหนึ่งออยโลห้าสิบพี่น้องเดี๋ยวนี้สองออยโลสองยูโรยี่สิบเส้นแพงแพงแล้วแพงแล้วแพงคัก ของขึ้นของแพงพี่น้องค่ะ อันนี้ก็หน่วยหนึ่งก็เกือบยูโร อ่าบอกอ่าแตงกวาพี่น้อง อันนี้ก็ เกือบยูโรคือกันแล้วก็หัวโคลาบี้เนาะ วิไลมาวิไลบอท่านเดี๋ยวไปซื้อบอกอ่าหุ้งเอาหัวโคลาบีแทนกะบอกเคี้ยๆ ตำหัวโคลาบีแทนพี่น้องค่ะ